ไปลงไปลูก
กับปลากระป๋อง โอ้เสียงคือส่งที่จะเป็นหวัดนั่นเนี่ย
เขาทำอะไร
อ๋อเป็นหวัดเจ็บคอเนาะ
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวติดตามชมคลิปถัดไปนะครับผมว่าจะขึ้นไปดูว่าเขาทำอะไร
ลูกหนอมเจ็บคอพี่น้อง เป็นหวัดแล้ว
ขอบคุณครับ
กินข้าวกับปลากระป๋อง
โอ้
โอ้
น้ำทำอะไร
และในขณะเดียวกัน
มาดูกันครับว่าเขา
เอ้า
อืม
โอ้โห
อย่าเสียงดังไรตา
โอ้ไปเต็มบ้านเลยนะครับผม
ปาดไม่อยากจะเชื่อเลย
จะทำอะไร
ล่าสุด
ตำมะละกอเหรอ
นี่มันหม้อใหม่ที่ เอฟ ซี ส่งมานี่ ใช่ไหม
ใช
ทำไมมันไม่มีไฟ
่
ฮะ ไฟไม่เข้าเหรอ
นี่มันหม้อใหม่ เอฟ ซี
เค้กมาเบิ่งให้ดูเค้ก
ไฟไม่เข้า
หม้อใหม่หม้อใหม่
มันหลวมบ่
มันบ่ได้คือเก่าน่ะ
บ่ได้คือเก่า
นี่
เดี๋ยวผมขอดูหน่อย
ปักหลมบ่
ล่าสุด เอฟ ซี หม้อใหม่ที่ เอฟ ซี ส่งมาเนาะ
เบิ้งถ้าสิเปิดให้นี่เบิ้งนี่นั่นปิดอยู่นี่นี่เห็นบ่นี่ถ้าเปิดมันก็ขึ้น
นี่
ดีขึ้นเลย
ขึ้นแล้วแล้วให้ตัวไปขยับอันนั้นของเฮา
โอเค
ล่าสุดนะ เอฟซี
เอาน้อง
เล็กเล็ก
ทุกท่านนะ
เค้กทำ
อย่าอย่า
เล็กเล็ก
เลย
อย่าอย่าอย่า
เล็ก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 
มันสิไหม
เล่ง
ไปเลยเอามาเร่ง ไปห่างๆเขาโหลด เขาย่านจะได้อย่ามาเร่งไฟเด้อเขาบอกเลยเด้อไม่มีไฟได้กินทั้งหมดนี่
มันจะไหม้
<laughs>
เออ
มันจะไหม้บ่ลูกบ่
ทอดทอดกระดูกหมูมันต้อง
ทอดอันนี้นะมันต้องไฟอ่อนๆได
ไฟอ่อนๆไป้เรื่อยๆ
ต้องใจเย็นเด้
อ๋อ
อืม
ใช่อย่าไป
เราต้องทอด
อ
อย่า
เราต้องทอดแบบไม่ไหม้ใช่ไหมครับ
อืม
อย่าไปสูดปลั๊กมันปลั๊กมันหลวม ปลั๊กทนกับอนาถาดิพี่น้องเอ้ย มีมีมีดีสุดแล้วมันว่านี่ปลั๊กไฟนี่
จะเป่า ให้มันห่อนก่อนลูก ให้มีควัดขึ้นมาก่อน
มันเมนครับผม
อืม ถ้าหันเจ้าไม่ได้กินถ้าให้มันพดขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
มันแห้งแล้วบ่
อืม
อันนี้คือทอด
มันจะไหม้ไหม้
ทอดถุงเดียวก็พอแล้วมั้งพอไหมพอกินไหมถุงเดียว
ไม่พอแล้วค่อยกินเยอะนะ
ทอดอันนี้ต้อง
เหรอ
ต้องใจเย็นอันนี้นะ
อันนี้กระดูกหมูเหรอครับ
กระดูกหมา กินจะบ่โตนะ
เรากินกระดูกมันเหรอครับ
อืม
ทำไมเราไม่กินเนื้อมันครับ
ทำไมมันแพง
อ๋อเราเลยต้องกินกระดูกนะครับเค
อืม
เอฟ ซี นะ
ล่าสุดวันนี้จะเป็นหมากันทุกคน เพราะว่ากินกระดูก
โอ้ อะเป็นหมาก็เป็นหมาเว้ย
กระดูกวัว
ขอจะให้ได้กิน
นี่ครับผม
และในขณะเดียวกันนะท่านผู้ชมทุกท่าน
อ้าว สร้างนี้ก็นี้ชาแนลก็โอ้ย
ช่างนี้คือพ่อครัวนะตัวจริงนะสิ
สับมะละกอนะอย่าทำเหมือนอีเมะนะ
กำลัง สับมะละกอ ตั้ง
อีเมะปลา ไหปลาร้าไห
เค็ม
ต้องเซียนมากนะผมถึง
ปลาร้าเทเลย
ตำมะหุ่งเป็นนะครับผมถ้าไม่เซียนตำไม่เป็นเหมือนผมเลยนะครับ
ทำเป็นหมดทุกอย่างนะช่างนี้อ่ะ
ทำกับข้าวอร่อย
ทำกับข้าวก็อร่อยนะคะ
โดยปกติที่บ้านใครเป็นคนทำทำกับข้าว
ช่างนี้ค่ะ
ช่างนี้เป็นคนทำกับข้าว
ใช่
ให้กิน
ให้กิน
เอาแล้วเจ้าได้เห็นยังบ่นี่
ไม่ได้ทำหุงแต่ข้าวหุงแต่ข้าว
เอาบ่
ใช่
เอา
แบ่งคนละครึ่งสิ
เผยมาแล้วนะครับผม
แสดงว่าเราได้พ่อครัวมานะ
อยู่บ้านช่างช่างนี้
ใช
เนี่ย
เป็นคน่ทำ
ใช่
เรานึกว่าได้ช่างมา
กับข้าวนะครับผมเผยมาแล้ว
เราทำไม่อร่อยเท่ากับช่างนี้ทำ
ได้ทั้งช่างได้ทั้งครัว
โอ้ แสดงว่าเราได้พ่อครัวมา
ใช่
เราไม่ได้ได้ช่างมาเนาะ
ได้ทั้งพ่อครัวได้ทั้งช่าง
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วได้ของแถมมาด้วย
ใช่
เจ้าประทายกินเขาเนื้อขึ้นบ่ข่อยบ่ลุงน้อง อืมจัดปากกระป๋องกอนมูเลย แซ่บบ่ล่ะ แซ่บอยู่ มันจะเบิ่งโทรทัศน์ไปนำพี่น้องนะเรือหลวงสุโขทัย นะช่วงนี้มาแรงเนาะ นะก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะ
นี่นะครับผมเป็นการ สาวมะหุงชนิดหนึ่งนะครับผมยำมะหุงใช่ไหมครับ
อ่ะอันนี้นะฮะการทอดกระดูกอ่อนนะมันต้องไฟเบาๆเรื่อยๆนะ เอฟซี
นะครับผมยำมะหุงนะครับผม
นะไปเรื่อยๆหน่อยก็พักเนาะ
เออจักมะหุงนะครับผม
เพราะว่าตอนนี้มันจะเที่ยงแล้วเด้มันกำลังหิวเขา
แต่คนไทยเขาเรียกว่าสับใช่ไหม
ผมทำแบบนี้ไม่เป็นนะครับผมผมทำแล้วมันเละเลยนะครับผม
อืม นี่ก็เป็นท่านผู้ชมนะ เอฟ ซี นะครับ ทางโน้นลุงนี้ก็กำลัง นะครับจาก
เอาทั้งสองเลย
อืม
อ่าเรื่องช่างเรื่องช่างเนี่ยอาจจะยังไม่คล่องตัวแต่เรื่องทำกับข้าวเนี่ยเราเราเรายอมนะ
จักมะหุงนะครับผม
เอฟ ซี
สุดยอดเลย
อ่าใช่ไม่ว่าจะเป็นครัวหนูเอ้ยอะไรเอ้ยนี่อุ้ยสุดยอดสุโขยพี่น้อง
เราทำทุกวัน
นี่นะ เอฟ ซี แล้วอันเจ้าอย่าเฮ็ดแห้งเลยได้ เฮือนมันพังเลย บ่แม่นตีลังกาทวนลงไปเลยได้อันมองเสานั้นหักพอดีเลยยิงงานเข่าเลย เจ้าเบิ่งแน่เฮือนเพิ่นน่ะนะ
บึ้มลงนี่ได้เนาะ
เออผุมาแล้ว บ้านหลังนี้ผมว่าเนี่ยเจอพายุหนักๆมันปลิวตามลมเลยเนี่ย
มันมาตรฐานแล้ว
มันไม่ไป
งวยฟิวหลอกลุงน้อมแกอยู่มากี่ปีแล้ว
มันมันนี่มันบังอยู่นี่
มาตรฐานแล้ว
เนาะแต่ว่ามันน่าจะไม่ปลิวหรอกเพราะว่าลม
ไม่รู้กี่ปีแล้วเนาะ
ไม่ปิว
ลมลมมันลงมาไม่ถึงเนาะ
ใช่
มันบัง มันบัง เห็นไหม
นี่ครับผมบางคนยังไม่สังเกตเห็นนะครับผม
อืม ว่า
เห็นอะไร
นี่ครับผม
อะไรล่ะ
อืมอะไรอ่ะ
จานครับผม
โอ้
จาน
จานดาวเทียมล่าสุดอยู่ในร่มเฉยเลย
โอ้อยู่ด้านหลังอื้อหื
โอ้โห
อ ยังไม่เห็นเลย
งานนี้ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ได้เยอะ
งานนี้นะโอ้โหได้เยอะ
อยู่ในร่มนี่
ทางลงไปห้องน้ำนะครับผม
เข้าประตูน้ำประตูอะไรเข้าห้องน้ำสบายได้เลย
ตอนเย็นจะรีวิวนะครับผม
คัน
ประมาณลงคลิปน่าจะ
เค้ก
อื
พรุ่งนี้นะครับผม
ต้องต้องให้มันสูงกว่านี้อีกหน่อยนึงเอาสูงเอาสูงเลยเลยเลยหลังคาบ้านเราเนี่ย
ม
เพราะว่ามันเตี้ยไปดูจากทรงแล้ว ความสว่างมันน่าจะได้แค่ตรงนั้น
อะไรคึบคับคึบคับข้างล่างนู่น
จะไปเสียงไดโนเสาร์นะครับผมชาวบ้านผมเยอะ
นี่นะ เอฟ ซี
เราก็ใช้เวลาจักมะหุงเป็นหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับผม
ใช้เวลาพอสมควร
ไม่ใช่แปดนาทีป่ะ
ไม่ใช่ครับผม
บุกนะ เอฟ ซี บุกครัว ลุงน้องนะ เอฟ ซี ท่านนะ ขึ้นมาหลายคนไม่ดีนะบ้านหลังนี้ มันจะพัง นะ เอฟ ซี ท่านหลังคาเนี่ยอย่าไปเอามือโดนนะ เดี๋ยวสนิมจะอันมันจะเป็นอะไรนะ
บาดทะยัก
มันจะเป็นบาดทะยักมันสังเกตดูนะ เอฟ ซี บาดทะยักอาจจะมาถามหาได้นะ นี่นะท่านผู้ชมทุกท่านนะ
ดูพ่อหนอมก็กินข้าวนะลุงหนอมก็ทานข้าวดูโทร ทีวีไปด้วย นี่
โอ้ถ้าเกิดไปอยู่บ้านหลังใหม่เอาทีวีนี่ไปวางไว้เนาะมีโต๊ะมีอะไรดีๆหน่อยแขวนเลยแจ๋วเลยเนาะ
ก็จะมีโซฟาเนาะโซฟานั่งดูเนาะ
โอ้โหมาตรฐานเลย
เออ
เราก็จะรอจิ้มมะหุ่งอยู่นะครับผมแต่จักยังไม่เสร็จอยู่ครับผม
ลุงน้อมแกไม่สายตาไม่ค่อยดีนะทีเวลาดูทีวี
ก็ดู
เพราะว่า
ก็จะดู
ใกล้ๆ
คนหลายคนต้องจักเยอะนะครับผม
ใกล้ๆ อ่ะผมก็
เรามาดูกระดูกหมูนะครับผม
ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ เอฟ ซี ท่านนะ
ใช่กระดูกหมูไหมครับ
ไม่ใช
เมนูเด็ดตอนเที่ยง่นะครับก็ใกล้จะได้กินแล้วนะ เอฟ ซี นะฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม
เราก็จะได้กินกระดูกแล้วนะครับผม เอาไฟขึ้นไหมครับ
อืมอย่าอย่าอย่า
อย่าแย่งกันสิลูก
ห้าม
มันไม่สุกสักทีนะ
เออ แบบนั้นน่ะมันไม่ได้สุกเด้อแบบเร่งไฟน่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเขาหายไปไหนกันหมดครับพี่น้อง
บนครัว
มาป้นมาป้น
บุกครัว
บุกแล้วบุกแล้วบุกครัวแล้ว
บุกครัวอยู่
อะไรโอ้หอม
หอมจังเลย
โอ้
บุกครัวแล้ว
โอ้
พ่อก็กิน
บุกครัว
โอ้โอ้
ข้าวอยู่
อยู่
หอม
โอ้โอ้
นะครับ
จังหอม
ฮ่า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 
โอ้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 
จัง
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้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 ย
โอ้โห
อืมตาหนอมนี่
จะเดินไปทำไมพ่อหนอมวางไว้ตรงนั้นก็ได้
โอ้โห
อะไร
อันนี้เอ่อ
เค้กเอ็ดปักให้แน่
ทอดมันปลากายบ่
อืมบ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ
คอยว่า
้
มันตันหรือเปล่า
มันตัดหรือเปล่า
บ่บ่ตัด
เออมันตัดเอง
ตัดเองเปิดเองทำไม
โอ้
นั่นน่ะขยับไว้ขยับมาขยับปัก
พี่น้อง
เอาเอาจังหน่อยละโคเออเออ
อ้ายมันสิเหยียบกระทะ
เอา
เออเออ
คอย
เอ
บ่เห็นบ่เดี๋ยวนี้
โอ
อ
้
โอ้โห
ยมันโพดอีหลีเด้อตาหนอมนี่
ยับหนีเลยก็ได้เนาะ
ยับหนีแล้วก็ยังสิมาเหยียบกระทะอยู่เฮ้ย
เออ
ก็คอยบ่เห็นหุ่งแล้วนะลูก
โอ้
อืม
ยมันบ่แม่นบ่เห็นหุงเลย ส้ม ซ่อมไอ้โซ่รถยังซ่อมได้เฮ้ยอย่าให้ค่อยเว้านะ
อืม
หมู่เจ้านี่
มันคือสิมาเหยียบกระทะเจ้าละสะ
หวายไผสิไปฮู้แล้วข่อยอุตส่าห์หลีกหนีแล้วข่อยก็ได้
ไปดูด้านนู้นนะคะ
โอ้ยเอาคลิป
เตรียมจะตำมะละกอนะคะช่างนี้
คลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะคะอยู่ในนามช่องโจ้สายลุยนะคะ
ชาแนล
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้
ไปยังไง
เดี๋ยวมันก็ร้อนขึ้นเอง
โจ้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ